แจกโค้ดล่าสุด skin ปืน MP40 สวัสดีวัยรุ่นเมากาวทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับวันนี้เกม Free Fire นะครับวันนี้พี่บอมมีโค้ดมาแจกนะครับอย่างเช่นเคยเลยนะฮะก็ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็กดให้บอมกุ้งกริ้งหน่อยแล้วกันนะครับก็กดเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูโค้ดนะครับก็โค้ดนี้ใส่ได้คนเดียวนะครับแล้วก็มีโค้ดยกเซิร์ฟให้เหมือนเดิมนะครับเนาะโค้ดนี้ใครใส่ทันรับไปแต่ใครมาช้าไม่ได้ใส่ทันหรือว่า ก็กดกระดิ่งไว้นะครับรอคลิปหน้านะครับผมเพราะว่าแจกแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันก่อนเลยนะครับ โค้ดนี้จะเป็นโค้ดยกเซิร์ฟก่อนนะครับแล้วก็โค้ด อีกอันหนึ่งพี่บอมจะให้ตอนไหนไม่รู้นะครับแต่ดูให้จบก่อนนะครับถ้าดูไม่จบก็อดนะครับไม่รู้แหละนะครับว่าจะขึ้นให้ตอนไหนจะให้ตอนไหนนะครับทุกคนก็รอดูเอานะครับแต่พี่บอมก็ให้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็เข้ามารับชมก็แล้วกันนะครับใครที่แบบว่าไม่เข้ามารับชมก็ไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะครับก็ไม่ดูไม่จบเองอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะโค้ดแรกนี้เป็นโค้ดยกเซิร์ฟนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่นะครับแต่สำหรับคนที่ใส่ไปแล้วก็ ใส่ไปแล้วก็คือห้ามใส่นะครับ BT6C เนี่ยนะครับ XX เนี่ยใส่ได้อยู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับซึ่ง ตัวเนี้ยพี่บอมจะรีวิวให้นะครับเดี๋ยวค่อยรอมันมาก่อนทีเดียวผมไม่อยากเอาคลิปคนอื่นมาเนาะง่ายดีนะครับ แล้วก็กิจกรรม iWall นะครับสำหรับใครที่แบบว่าดวงดีสุดๆ9เพชรนะฮะก็ไปดูได้นะครับคลิปเมื่อเช้าที่พี่บอม ทำการลงไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีก ประมาณเที่ยงคืนนะครับก็จะเป็นชุดใหม่เข้ามานะครับเดี๋ยวพี่บอมจะทำการดูให้นะครับ ไม่ต้องดูให้หรอกพี่จะสุ่มให้ดูเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมพรุ่งนี้อีกนะครับอะไรเยอะมากมายนะครับแล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับใส่เสื้อนะครับก็รับกล่องฟรีๆไปนะครับก็อย่าลืมใส่กันด้วยนะครับเสื้อนะครับตามนี้เนาะแล้วก็กิจกรรมอีกเยอะนะครับที่ GM อัปเดตมาใหม่นะครับอย่างเช่นโค้ดนะครับโค้ดที่พี่บอมบอกไปก็คือเป็นโค้ดกล่องนะฮะแจกโค้ดกล่องอะไรอย่างนี้กล่อง skin ปืนนะครับเป็น skin ice wall อะไรประมาณนี้ครับเยอะเลยนะครับก็มีมาแจกให้ทุกคนนะครับนี่กล่องแบบนี้กล่องแบบนี้นะครับ กล่องแบบนี้นะครับโอ้โหเยอะเลยนะฮะ skin ปืนอัดเต็มทั้งหมดนะครับนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะครับก็ เดี๋ยวจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับใครที่เติมเพชรผ่าน AirPay นะครับก็มีโค้ดของ AirPay ให้เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าโอ้โหแบบคุ้มสุดๆนะฮะเติมเพชร Free Fire นะครับรับอีก500เพชรฟรีๆเลยนะครับโอ้โหมัน อะไรจะดีขนาดนั้นนะครับแต่พี่บอมขึ้นรูปให้ก่อนนะเดี๋ยวพูดแบบทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนจะงงนะครับก็เป็นเพชรและเป็นโค้ดนะครับโค้ดก็ขึ้นตามนี้เลยนะครับก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะนะครับที่พี่บอมขึ้นให้ดูนะครับเป็นรูปนะครับก็บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่เคยเติมผ่าน Google Play หรือว่าคนที่ใช้ Android อยู่แล้วนะครับยังไม่เคยใช้ AirPlay เลยโหลด AirPlay มานะครับแล้วมาใส่โค้ดนี้นะฮะ APDHAI 500นะครับซึ่งใส่ปุ๊บเราจะได้ทั้งหมดละคูปองเงินคืน35 บาท5ใบนะครับเราก็เติมไปเลยในเกมนี่แหละนะครับเติมไปเลย5ครั้งนะครับ5ครั้งเลยนะครับทุกคนเนี่ย35 บาท5ครั้งเลยนะเติมไปให้ครบเติมให้หมดนะครับเติมปุ๊บเพชรเข้า500เราได้เงินคืนทั้งหมดเลยนะครับเท่ากับเราได้เพชรฟรีๆมาเลย500เพชรนะครับใครอยากให้พี่บอมสอนเติมตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการสอนให้เดี๋ยวว่ากันนะครับถ้าไม่มีใครสนใจก็ไม่เป็นไรไม่ทำเนาะแต่เนี้ยคือโค้ดไงพี่บอมก็เอาโค้ดมาให้ก่อนนะครับก็เอามาใส่กันเองนะครับอ่ะแล้วแถมไม่พอนะครับเราใส่โค้ดแล้วนะครับทุกคนก็ยังสามารถมากดรับในเกมได้อีกด้วยนะครับโอ้โหโคตรจะดีนะครับเท่ากับเราได้5เพชรในวันนี้แล้วไม่พอเรายังมากดรับเพชรในนี้อีก35เพชรนะครับโอ้โหแบบเลยว่าคุ้มสุดๆไม่35ดิ60เพชรก็เป็น560เพชร อ้อหสุดยอดจริงนะฮะไม่อยากจะพูดถึงเลยนะฮะโอ้โหรับเพชรฟรีๆแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ดูจากต่อจากคลิปโค้ดเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่บอมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับคลิปนี้น่าจะลงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเป็นสอนแบบ รับเพชรฟรีวันนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ไม่ใช่วันนี้เท่านั้นดิถ้าตามปกก็ไม่ใช่วันนี้นะครับ วันนี้จนถึงวันที่24นะครับไม่ใช่วันนี้วันเดียวนะครับก็รอกันนิดหนึ่งนะฮะพี่บอมอาจจะทำให้ดูพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจและตรงประเด็นกันนะครับแต่พี่บอมแจกโค้ดดีกว่านะครับไม่ลืมนะครับไม่ลืมนะครับผมพี่บอมไม่ลืมครับ ก็โค้ดนี้นะครับใส่ได้คนเดียวใครที่ฟังจนจบหรือว่ากอมาอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะครับที่ใส่ทันแล้วก็รับไปนะครับพี่บอมการันตีว่าใส่ได้1คนนะครับแน่นอนใครที่ใส่ทันนะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับพี่บอมผมใส่ได้อะไรอย่างงี้นะครับบอกหน่อยเถอะนะฮะคนอื่นจะได้รู้ว่ามันเป็นโค้ดจริงนะพี่บอมไม่ได้โกหกนะครับก็มันใส่ได้จริงๆนะครับถึงเอามาแจกนะครับผมเนาะใครจะเอามาโกหกน้องๆนะครับพี่ไม่เคยทำแบบนั้นนะครับสาบานเลยนะฮะนี่เป็นโค้ดจริงๆนะครับ CZTK Z7 ZB R K V LUEFW นะครับถ้าช่องอื่นเอาไปนะครับบอกเลยว่าโค้ดเนี้ยพี่บอมเป็นคนซื้อมาเองนะครับก็ไปบอกคนอื่นด้วยนะครับว่าผมใส่ไปแล้วโค้ดนี้นะครับเพราะว่ามันมีโค้ดเดียวนะครับที่ใส่ได้คือคนเดียวนะครับก็จะได้กล่องสุ่ม skin ปืนมาไม่บอกว่าเป็น skin ปืนอะไรอาจจะเป็น MP40 อาจจะเป็น SCAR Titan ก็เอาไปสุ่มเองนะครับใส่ทันก็บอกด้วยนะครับพี่บอมผมได้อะไรอย่างนี้นะครับก็บอกหน่อยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะก็รอติดตามและรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้พี่บอมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมอะไรขาดตกบกพร่องไปพี่บอมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อะไรต่างๆนะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็แนะนำมาได้นะครับแต่พี่บอมก็จะทำโค้ดให้ดีที่สุดนะครับก็จะแจ้งให้ทราบจะเตือนให้ทราบนะครับทุกคนก็จะได้รับรู้ทั่วถึงกันก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่บอมหน่อยละกันกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับยังไงก็กดให้บอมหน่อยละกันนะครับเนาะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตไวที่สุดนะแล้วเข้ามาไวที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็สามารถเข้ามารับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่บอมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับก็อย่าลืมกติกาของพี่บอมแจกเพชรทุกวันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ดึงเพื่อนมานะครับบอกเพื่อนมานะครับว่าพี่บอมแจกจริงให้จริงนะฮะก็มาดูมาติดตามกันนะครับก็ใครไม่ได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีนะครับท่องไว้นะครับพรุ่งนี้ยังมีนะครับไม่มีวันนี้วันเดียวนะครับทุกคนนะฮะถึงเราไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้เรามาให้ทันนะครับพี่บอมจะไม่บอกว่าพี่บอมจะลงคลิปโค้ด เวลาไหนนะครับพี่บอมอยากลงเวลาไหนพี่บอมก็ลงให้ดูนะครับแล้วก็มาดูแล้วกันนะครับติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้นั่นเองนะครับกดกระดิ่งถามว่ามันดียังไงก็คือดีตรงที่ว่าพี่บอมลงคลิปปุ๊บมันแจ้งเตือนปั๊บนะครับพรุบเด้งเข้าหาเราเลยนะครับรวดเร็วทันใจได้แน่นอนนะครับเข้ามารับรองว่าได้แน่นอนฟังจนจบแล้วก็ดูจนจบเนี่ยรับรองว่าได้จริงๆนะนะครับมีหลายคนที่เขาได้นะครับแล้วก็เขาไม่ได้พิมพ์บอกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยหน้าที่นี้นะครับเดี๋ยวถ้าเขาพิมพ์บอกอ่ะเดี๋ยวพี่บอมจะมาทำชับอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยพิมพ์บอกหน่อยหนึ่งนะก็พี่บอมขอละนะครับยังไงก็พิมพ์บอกกันหน่อยนะครับว่าเฮ้ยผมได้อะไรอย่างนี้นะครับบอกหน่อยละกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมโชคดีมีชัยโชคชัยมีวันนะครับทุกคนบ๊ายบายเจ๊โจ